สวัสดีครับผมอยู่กับ Enjoy Jeffy นะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่งานทิ้งกระจาดของจังหวัดอ่างทอง อยู่หน้าเทคนิคครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน เพราะว่าตอนนี้อ่างทองเนี่ยจัดงานโคตรถี่เลยครับผม อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นงานสิ้นสุดแล้วนะของเดือนนี้นะครับผมกรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในงานว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม ไงอร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ <laughs> อร่อยครับ อร่อย อร่อย นี่ครับผมหมึกช็อตอยู่ในงานอ่างทองด้วยนะครับ ใครสนใจมาลองได้เลยครับผม ราคาเริ่มต้น100 บาทครับนี่กับหมึกช็อตครับนี่ป้อนกันด้วยเป็นไงแซ่บอีหลี แซ่บอีหลีครับผมหมึกสดๆเลยนะครับ
ตอนนี้ไม่ต้องสนใจเรื่องสาระนะครับโยกย้ายตามจังหวะอย่างเดียวครับผม
โอ้โหนี่ครับผมร้านนี้ซูชิเบิร์นไฟครับนี่คุณนายซูชินะครับผมอยู่ในงานของจังหวัดอ่างทองด้วยนะครับ ที่หน้าเทคนิคนะครับผมใครสนใจเชิญได้เลยชิ้นละ10 บาท นี่ครับบอกเลยว่าอร่อยมากๆครับผมกับร้านนี้ นี่และแม่ค้าสวยด้วยนะครับผม หมูกระทะ ราชา เชิญชุม นี่ครับเริ่มต้นที่39 บาท 99 199 นั่งกินกันแบบนี้เลยนะผมนะเป็นไง สะดวกสบายและราคาถูกมากครับใครอยากลองมาได้เลยผมหมูกระทะ39 บาทราคาโคตรถูก
หรือเปล่า จนกว่าจะผ่านเรื่องราวที่ปวดใจ
ครับตอนนี้อยู่หน้าเวทีแล้วนะผมนี่ครับผมเป็นเวทีคอนเสิร์ตของที่งานทิ้งกระจาดนะครับผมหน้าเทคนิคอ่างทองนะครับ นี่ครับอยู่หน้าเวที ก็จะแฉะหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ
ต่อจากนี้เรายังได้เจอกัน
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ อาหารเกาหลีไส้กรอกมาม่ามันฝรั่ง อ๋อเป็นไส้กรอกนะครับผม ตามด้วยลาวาภูเขาไฟของไมโลครับ ย้อนวันวัยเด็กๆด้วยแก้วละ29 บาท เจออีกแล้วเจอทุกงาน
กลับแล้วเหรอ
ยังเพิ่งมาถึง ไปเดินด้วยนะครับ ไหนนี่ไงอ่ะ อ๋อนี่น่ากินมากหมูอบโอ่งอ่างทอง ซี่โครงอบน้ำผึ้งหมูอบน้ำผึ้งไก่อบน้ำผึ้งมีทุกอย่างที่จะอบน้ำผึ้งได้ครับผม สีช่ำๆสวยๆนะผม ใครอยากลองมาเชิญได้เลยครับ วู้ วู้มีม้าหมุนด้วยนะครับผมนี่ ใครอยากย้อนวัยพาลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้เลยนะผมนี่ครับ สวยๆทุกตัวไฟสวยมากเลยนะครับผม แล้วติดข้างๆกันเลยนี่ครับ ชิงช้าสวรรค์ สูงมากครับผมโอ้โหให้ตาเถอะเมื่อยคอแล้ว นี่ครับ ขึ้นไปนั่งข้างบนได้เลยนะผมชมวิวสวยๆบรรยากาศ ในจังหวัดอ่างทองนะครับนี่ครับผมแล้วก็จะมีตู้หยอดของเล่นด้วยนะ และเดี๋ยวเราจะไปลุยโซนของเล่นกัน นี่ครับผมมียิงปืน20แล้วก็ยิงตุ๊กตาด้วยนะครับนี่เป็นปืนไม้ และนี่เลยปืนยาวครับปืนเล็กก็มีฝึกทดสอบฝีมือนะครับผม ตามมาด้วยระบายสีหันษาครับนี่ครับผม มีหุ่นให้ระบายสีหันษาเนี่ยเยอะมากเลยครับนี่ครับ ไม่ฮะ <laughs> แล้วเนี่ยผมเครื่องเด็กเล่นนะแบบใครพาลูกๆหลานๆมาเล่นได้เลยนะเนี่ย แบบของเล่นเยอะมากครับปีนี้ที่งานทิ้งกระจาดจังหวัดอ่างทองหน้าเทคนิคนะครับผม มีกันประมาณถึง10 คืนกันเลยทีเดียวครับผม วันนี้เราก็มาวันเปิดงานคืนแรกครับ <laughs> ก็เห็นกันอยู่อะครับผม
เห็นกันอยู่
เห็นกันอยู่อะของผมอะโอ้โหเห็นกันอยู่อะ โอ้โห
อันนี้
กระจุยอะดูอะกระจุยอะโอ้โหเนี่ย
ละเอียดไม่เน้นยิงเข้า
กระจุยอะโอ้โหเนี่ยเห็นกันอยู่เนี่ยถ้านิ้วโผล่เนี่ยโอ้โหเห็นกันอยู่เนี่ย
เขาไม่ให้ยิงให้มันละเอียด
กระจุยครับผมนี่ครับ ยิงเป็นวงกลมครับผมกระโถโถยิงเป็นวงผมแม่นผมแม่นผมแม่น
เขายิงเข้าตรงเป้าเลย
มาทดสอบฝีมือได้แล้วผมที่หน้าเทคนิคอ่างทองครับผมงานทิ้งกระจาดอย่าลืมกันนะผมชาวอ่างทองลองมาเที่ยวกัน
จะยืนปิดเองอะ
อ้าวผมก็ต้องปิดแล้วได้เวลาอันสมควรครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
โอเค
Subscribe กับช่อง Enjoy Jeffy ทาง YouTube แล้วก็ติดตามในเพจอ่างทองด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนกันต่อนะครับผมกับในงานบรรยากาศอ่างทองทั้งพากินพาเที่ยวนี่ครับ บรรยากาศในงานตอนนี้ก็กำลังจะกลับกันแล้วใครที่จะฝากรถมอเตอร์ไซค์รถใหญ่ขับเลยเข้ามาไม่ใช่เลยงานนะเลยทางโค้งเข้ามานี่ครับผมเดี๋ยวมีพวกพี่เขาบริการด้านการจอดรถอย่างเต็มที่ครับนี่ครับ ไอ้ก็ฝากติดตามด้วยผม